โอ้โหในฐานะเป็นคนใต้ใช่ไหมครับจริงๆผมเป็นคนนคร แต่ผมก็ผูกพันกับสงขลานะครับเพราะว่าและก้อนเนี่ยเคยมีบ้านอยู่หาดใหญ่ เห็นข้าวนี่ก็ใจหายนะพี่แล้วแต่ละบ้านมันเข้าหน้าสงสารจริงๆบางบ้านแบบข้อตัวนะคุณยายคุณยาติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีม้ามีแมวเห็นคนร้องไห้อะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบ อยากให้น้ำมันลดลงสักทีช่วยได้ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะเพจ Facebook ผมอ่ะอันนี้ก็จะคอยแบบเป็นกระบอกเสียงอยู่แล้วพี่บอกใครต้องการความช่วยเหลืออะไรครับพี่จะมีแอดมินคอยมอนิเตอร์นะครับแล้วก็โพสต์ตลอดทั้งวันนะครับลงพื้นที่อาจจะกลัวลงเป็นภาระเขาพี่ ตอนนี้จริงๆอยากไปนะพี่แต่กลัวไปแล้วไปเป็นภาระเขาเพราะเราก็ไม่ได้มีความสามารถ ในการช่วยเหลืออะไรนะพี่มันก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าเวลาดูเนี่ยบางทีพอช่วย พี่น้องเขาออกมาแล้วก็ไม่รู้เอาเข้าไปไหวไหนสำหรับผมก็ว่าตอนนี้คนยังหน่อยไปนะครับแล้วก็ยังไม่ทั่วถึงก็ต้องมีการจัดการที่ดีว่านี้นะผมว่านะ ก็ข้อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวใต้ทุกคนนะครับเห็นแล้วก็เขารู้จริงๆนะครับขอให้น้ำลดไวๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือให้พวกพี่ทุกคนนะครับปลอดภัย